กศน.อำเภอเมืองตรังขอนำเสนอรายงานสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม 2565 วันที่ 5 ธันวาคม 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติ วันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ 7 ธันวาคม 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษากศน.อำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษากศน.ด้วยกระบวนการกีฬาต้านภัยยาเสพติดจังหวัดตรัง กศน.ตรังเกม วันที่ 8 ธันวาคม 2565 นางปณิสรา พิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตรัง ได้รับมอบหมายทำหน้าที่ตรวจเยี่ยมร้านนาวากาชาดจังหวัดตรัง ในงานฉลองรัฐธรรมนูญ และงานกาชาดจังหวัดตรัง วันที่ 11 ธันวาคม 2565 นางปณิสรา พิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตรัง ได้รับมอบหมายตามคำสั่งอำเภอเมืองตรัง ทำหน้าที่ตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำร้านของดีบ้านฉัน อำเภอเมืองตรัง วันที่ 13 ธันวาคม 2565 นางสาวลลิตา ศรีประสิทธิ์ ครูกศน.ตำบลนาโต้หมิง นายสุนลักษณ์ มุกแสง ครูกศน.ตำบลหนองตรุด นายชานนท์ พนมรัตน์ ครูกศน.ตำบลน้ำผุด เข้าร่วมการคัดเลือกผลิตภัณฑ์บริการดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง วันที่ 17 ถึง 18 ธันวาคม 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตรัง ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมงานมหกรรมการเงินเพื่อครูไทย Unlock a Better Life สร้างโอกาสใหม่เพื่อชีวิตครูไทยที่ดีกว่า ณ อาคาร 5 ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี วันที่ 19 ธันวาคม 2565 นายชรินทร์ ศรีสุข ครูชำนาญการ พร้อมทั้งบุคลากร กศน.อำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมพิธีปล่อยปลาเพื่อบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้หายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว ณ บริเวณท่าน้ำถ้ำเขาสามบาท วันที่ 19 ถึง 23 ธันวาคม 2565 กศน.อำเภอเมืองตรังจัดกิจกรรมสัปดาห์สร้างสุข กศน.สร้างงานสร้างอาชีพ โดยนำกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชน ณ ลานวัฒนธรรมเทศบาลนครตรัง วันที่ 19 ถึง 23 ธันวาคม 2565 นางปณิสรา ชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตรัง ได้รับมอบหมายให้จัดแสดงและเข้าร่วมงานจัดแสดง จัดจำหน่าย และฝึกอาชีพให้แก่ประชาชน สัปดาห์สร้างสุข กศน.สร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ 2566 ให้แก่ประชาชน วันที่ 20 ธันวาคม 2565 นายชรินทร์ ศรีสุข ครูชำนาญการ พร้อมทั้งบุคลากร กศน.อำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญกุศลถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีขอพรตามหลักของแต่ละศาสนา ณ หอประชุมโรงเรียนวิเชียรมาตุ นายชรินทร์ ศรีสุข ครูชำนาญการ เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ PLC ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพรุ่นที่ 1 ณ สถาบัน กศน.ภาคใต้ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองตรัง พร้อมทั้งบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา และพิธีขอพรตามศาสนาของแต่ละศาสนา เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และเข้าร่วมโครงการประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน.จังหวัดตรัง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมงานตลาดนัดมุมอำเภอ และร่วมเป็นคณะกรรมการประกวดการตำส้มตำ ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองตรัง บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรัง ส่งเสริมการอ่าน นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น นำหนังสือไปหมุนเวียน ณ บ้านเรือนยถา บ้านหลวงช้าง สถานีตำรวจภูธรจังหวัดตรัง และท่าอากาศยานตรัง เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับเจ้าหน้าที่และผู้ที่มาใช้บริการต่อไป กศน.อำเภอเมืองตรัง ขอจบการนำเสนอ สวัสดีค่ะ